ทริปนี้ใช้เวลาเตรียมตัวสั้นมากแต่ก็ทันอยู่ดี สุดท้ายเราก็ไปถึงสนามบินนิวชิโตเซะนะคะที่ฮอกไกโด ต่อ JR Rapid Airport เข้าเมืองประมาณชั่วโมงนะคะ ถึงสถานีซัปโปโร station กว้างใหญ่มากกว่าจะหาทางออกเจอ เดินจากสถานีไปโรงแรมที่พักแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเช็คอินบ่าย 3ก็เลยฝากกระเป๋าไว้ไปเดินเที่ยวกัน
บรรยากาศเด็กวัยรุ่นญี่ปุ่นมารอดารา ที่สถานีโอโดริ
ตรงสถานีมิโดริมีงานคริสต์มาส market คนเยอะคึกคักมาก
ก็บานอยู่เนี่ย
มีไวน์ร้อนด้วย
มีแก้วขายเหมือนกัน
ければと思います。ではご登場いただきましょう。この時間はラビエングとチアダンスの活動をしていらっしゃる皆さんです。なんと104名いらっしゃるということで、下は年中さんから上は30代。
ตลาดคริสต์มาสซัปโปโร
พอค่ำๆเราก็เดินไปที่ถนนทานุกินะคะ เป็นถนนช้อปปิ้ง เพื่อไปหาอาหารเย็นกัน ไปหากินยากินิกุ แต่เซอร์ไพรส์ว่าเป็นร้านเนื้อแกะ แต่ทำอร่อยดีไม่เหม็นสาบแกะเลย เดินไปดูนาฬิกาโบราณแล้วก็ไปดูเสื้อ limited ทำที่ซัปโปโรเท่านั้น ยังไม่ move on จากร้านแกะย่างอร่อยดีค่ะ เช้าวันต่อมาต้องไปตามกินเนื้อยากินิกุต่อนะคะ ร้านนี้ก็อร่อยมากอยู่ เป็นเนื้อวากิวฉ่ำๆกินจนเลี่ยนเลย ข้าวหุงสดแล้วโลก
แบบว่า หุงหอมๆ กินข้าวกับซุปหอยอะทำไมข้าวมาก่อน เนื้อเหลือชิ้นเดียว
มาเก็บแลนด์มาร์คแยกซูซูกิโนะนะคะ
โอเคจอด ทิ้ง
สายๆก็นั่งรถไฟไปโอโตรุนะคะ ขึ้นที่ซัปโปโร station ใช้เวลาเดินทางครึ่งชั่วโมงนะคะ มีรถไฟออกเรื่อยๆ
ご案内をいたします。
At other stations, show your ID card to the driver, receive a certificate, and pay in cash at the next station.
ออกจากสถานีก็แวะเติมกาแฟที่คาเฟ่ที่โอโตรุ station ออกนอกตัวสถานีมาก็เหมือนทางแยกนะคะ พอข้ามถนนแล้วก็เดินตรงตัดไปเลย จะถึงคลองโอโตรุ คือหน้าสถานีก็มีสถานีรถบัสด้วยนะคะ ว้าว แป๊บเดียวถึงคลองโอโตรุแล้วนะคะ ก็เดินชมคลองกับโกดังเก่าๆไป แล้วก็มีไฟประดับ แล้วก็บรรยากาศค่อยๆมืดลงเรื่อยๆนะคะ เดินเลาะไปเรื่อยๆ แล้วก็หาทางลัดเข้ามาถนนคู่ขนานกับริมคลอง ก็จะเจอถนนช้อปปิ้ง เดินตามถนนช้อปปิ้งไปก็จะเจอพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีนะคะ อาคารพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีก็เป็นอาคารไม้คลาสสิกนะคะ มีกล่องดนตรีหลากหลายให้เลือกสรรแล้วก็มีชั้น2ให้เดินด้วย ก็เดี๋ยวเราออกจากนี่จะไปที่อาคารใกล้ๆที่เป็นโชว์พวกกล่องดนตรีโบราณ ชอบพื้นไม้
หาซื้อลงสีกัน
ดึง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 
ไม่อยาก
ชอบขายมันเผาแบบไม่มีคนขาย ช่วงเดินไปพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็เป็นแสงเริ่ม twilight ถ่ายรูปก็จะสวย บรรยากาศเย็นๆ ได้แต่window shopping ไปนะคะ ร้านรวงน่ารัก แล้วก็มีร้านขายผลิตภัณฑ์พื้นเมือง พวกเหล้าสาเกเหล้าบ๊วยนะคะ อันนี้เป็นที่โชว์กล่องดนตรีเก่าแก่นะคะ จากนั้นก็เดินทางกลับด้วยรถไฟไปที่ซัปโปโร station ครึ่งชั่วโมงค่ะ มื้อนี้ประหยัดซื้อของลดราคาที่ห้างไดมารู กินแก้มเหล้าบ๊วย Good night ค่ะ